สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมรองจินติรุพงศ์พนักงานสืบสวนและไต่สวนครับ
ผมอดิเทพจิตจำนงพนักงานสืบสวนและไต่สวนเช่นเดียวกันครับ
วันนี้เรามาพบกันในรายการคุยจ้อกับกกตบุรีรัมย์นะครับ
คุยจ้อกับกกตบุรีรัมย์
วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ว่าด้วยจำนวนหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขของการให้ตามประเพณีหรือเมื่อมีเหตุอันสมควร และการยื่นคัดค้านเกี่ยวกับการบันทึกค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งต่อไปพุทธศักราช 2561 นะครับ
โอ้ยพี่ลองชื่อระเบียบยาวจังเลยครับไอ้ระเบียบนี้เนี่ยระเบียบยาวๆตัวนี้เนี่ยใช้บังคับกับใครบ้างครับ
ยาวมากนะครับ ใช้บังคับกับพรรคการเมืองนะครับผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองนะครับ
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง คณะกรรมการสาขาพรรคการเมือง ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ใช้บังคับกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรี
ครับ
รัฐมนตรีข้าราชการการเมืองอื่นตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมืองนะครับ และก็รวมถึงสมาชิกพรรคการเมืองที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย
เอ๊ะแล้วอย่างนี้แล้วผู้สมัครสสในครั้งที่แล้วที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง
ครับ
ระเบียบนี้ใช้บังคับด้วยไหมครับ
ระเบียบนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีในกรณีที่เขาดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองในสาขาพรรคการเมือง
ครับ
หรือ ในตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดย่อมอยู่ในบังคับเช่นเดียวกัน
ผู้สมัครครั้งที่แล้วที่สอบตกไม่เกี่ยว
ครับ ครับผม
ไม่เกี่ยวระเบียบนี้นี่มีถึงมีเอ่ยถึงการให้
เว้น ครับ
แล้วไอ้การให้ตามระเบียบนี้เนี่ยครับมันมีการให้ประเภทไหนบ้างครับ
ก็มีการให้อยู่2ประเภทนะครับ ก็คือการให้ตามประเพณีและการให้โดยเหตุอันสมควร
สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของการให้ตามประเพณี
การให้ตามประเพณีก็คือการให้ที่นิยมถือปฏิบัติกันมานะครับ เช่น งานวันเกิด งานบวช งานโกนจุก งานแต่งงานนะครับ งานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญ งานเทศกาล งานขึ้นปีใหม่ และงานศพ
พอดีเลยครับพอดีมีข่าวอะครับมีข่าวว่าผู้สมัครสสไม่ใช่ผู้สมัครสิสสไปช่วยงานศพก็ดีงานบุญก็ดีไปบอกเขาว่ากตห้ามช่วยงานอย่างนี้เรื่องนี้เนี่ยมีข้อเท็จจริงยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็ในระเบียบนี้ไม่ได้ห้ามนะครับ
ไม่ได้ห้ามนะครับ
เราไม่ได้ห้ามให้ช่วยงานนะครับ ก็สามารถช่วยงานได้ตามปกตินะครับแต่
ช่วยได้ไม่จำกัดเลยเหรอครับ
จริงๆก็คือช่วยได้ไม่จำกัดนะแต่ว่า
อืม
มันมีเงื่อนไขอยู่ก็คือว่าต้องไม่เกิน 3,000 บาท
ประเพณีไม่เกิน3,000 บาท
ครับ ถ้าเกิน 3,000 บาทต้องนำไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมีถึง
อ๋อ
ครับผม ในกรณีที่ไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยนะครับ ไม่ต้องนำไปคิดเลยครับไปช่วยที่ไหนก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องสนใจเลย ครับ 1,000 2,000ช่วยไปเลย
ครับช่วยไปเลยช่วยได้แต่ในกรณีที่เกิน
ครับผม
3,000 บาทนะครับอนุญาตยกเป็นงานศพนะครับ
ครับ ครับผม
งานศพก็จะมี 1 พวงหรีด
ครับผม
ครับ 2 ก็คือการช่วยเงินนะครับ การช่วยเอาน้ำไปช่วยนะครับ
ครับ
การนำผ้า ปิดปาก
อืม
หรือแมสเนี่ยนะครับไปช่วย
ครับ
ที่วัดไข้ไปช่วยนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์ของการระบาดโควิด
ครับผม
-19 นะครับซึ่งต้องมีการคัดกรองแบบนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับผม
เจ้าภาพงานไม่สามารถที่จะหาอุปกรณ์พวกนี้ได้ก็นำไปช่วยแบบนี้นะครับถ้าหากว่าคิดยอดรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเกิน
ครับ ครับ
3,000 บาท
ครับ
เช่น รวมแล้วทั้งหมดไม่ว่าเป็นพวงหรีดเงินใส่ซองหรืออะไรจิปาถะเนี่ยนะครับสมมติว่าเป็น 3,500 บาท
ฮะ
นะครับ 3,500 บาทในส่วนของพรรคการเมืองนะครับจะต้องนำไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งหน้าของพรรคการเมืองนั้น
นำไปเฉพาะส่วนที่เกิน500บาทหรือเปล่าครับ
ไม่ครับนำไปทั้งจำนวนเลยนะครับ
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับจำได้ไหมครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยใช้จ่ายไปเท่าไหร่เอ่ย
ใช้จ่ายกำหนดไว้ว่าใช้จ่ายได้ไม่เกิน35ล้านบาทต่อพรรคการเมืองนะครับ
35 ล้านบาทนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพรรคการเมืองนี้ก็ยังใช้จ่ายเงินได้35ล้านบาทเหมือนเดิม
ครับ
แต่ต้องนำค่าใช้จ่ายส่วนที่ไปช่วยงานประเพณีเนี่ยนะครับถ้าเกิน 3,000 นะ
ครับ
ไปตั้งยอดไว้เป็นค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองนั้นก่อน
ครับเมื่อสักครู่นี่ยกตัวอย่างมาว่าใช้จ่ายช่วยงานศพไป3,500
ครับผม
แสดงว่าต้องเอา3,500นี่ไปลบออกจาก35ล้าน
35 ล้านใช่ครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งมันไม่ได้มี
อ๋อครับ
เร็วนี้วันนี้วันพรุ่งนี้มันอาจจะ3ปีหรือ4 ปีถ้าครบวาระนะครับ
ครับ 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 อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยงานไม่ใช่ว่ามีงานเดียวนะครับก็อาจจะรวมไปเรื่อยๆอาจจะเป็นล้านก็ได้นะครับ
ครับ อ๋อ
กรณีที่2ครับก็คือในส่วนของสส
ครับผม ครับ
ไปช่วยงานนะครับสสไปช่วยงานยกตัวอย่างเช่นเดียวกันว่าไปช่วยงานในเขตเลือกตั้งของตัวเอง
ครับ
นะครับถ้าไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยไม่เป็นไร
ช่วยไปได้เลย
ช่วยไปได้เลยครับถ้าเกิน
ครับผม
3,000 บาทนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเดียวกันก็คืองานศพเมื่อกี้นะครับถ้าที่เราเห็นกันอยู่ก็มีหลีดมีอะไรเหมือนกันเนี่ยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ถ้ารวมบทเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย 3,500 บาทนะครับ
อืมตัวเลขเดิมง่ายัๆครับ
ต วเลขเดิมนะครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตของสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยเรากำหนดค่าใช้จ่ายไว้เท่าไหร่นะครับจำได้ไหมครับ
ไม่ ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใช้จ่ายได้ไม่เกิน1,500,000 บาทในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับ
1,500,000 บาทครับผม 1,500,000 บาทดังนั้นเนี่ยนะครับเขาจะต้องนำยอดที่เกิน
ครับ
เช่นเดียวกันครับก็คือ 3,500 บาทเนี่ยไปตั้งเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายของเขาล่วงหน้าครับ
อืม ครับไม่ใช่เฉพาะส่วนที่เกิน500บาทไม่ใช่ต้องยกไปทั้งจำนวนคือ 3,500
ไม่ครับก็ ยกไปทั้งจำนวนใช่ครับ
เหมือนว่าครั้งต่อไปสมมติว่ากำหนดไว้เท่าเดิมคือ1,500,000 บาทเขายังใช้ได้ไม่เกิน1,500,000
ครับ
บาทเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าเขาใช้สิทธิ์ใช้ไปก่อนแล้ว3,500 บาทอ๋อครับ
ใช่ครับผม แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับคุณอธิเทพก็คือว่าสสไปช่วยนอกเขตของตัวเอง
ครับ นั่นน่ะสิเป็นไปได้นะครับ
เป็นไปได้เหมือนกันเช่นอยู่เป็นสสเขตหนึ่งไปช่วยงานที่เขต2 แบบนี้
อืม อยู่ในจังหวัดเดียวกัน
อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะครับ
ครับเป็นไปได้มากครับ
ก็มีไปช่วยเพราะรู้จักกันอย่างนี้นะครับแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ครับ เอ้ยแล้วอย่างนี้นี่ค่าใช้จ่ายจะไปคิดได้ยังไงครับในเมื่อมันอยู่นอกเขต
นะครับ โอ้นะครับระเบียบฉบับนี้เนี่ยนะครับให้นำค่าใช้จ่ายในส่วนที่ใช้จ่ายนอกเขตเลือกตั้งนั้นนะครับไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองที่ตนสังกัดอยู่
ครับ อ๋อให้พรรคการเมืองรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไป
ครับ ใช่ ครับผม
นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าถ้าพรรคการเมืองช่วยพรรคการเมืองก็ถูกถ้าเกินก็ตั้งเอาไว้ถ้าสสไปช่วยนอกเขตแล้วเกินอีกเหมือนกันก็ไปคิดเป็นของพรรคการเมืองนั้นอีก
ครับ ครับ ก็ไปตั้งไว้สมทบคิดไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยก็จะใช้จ่ายได้ นะครับ ประมาณนี้
ครับในช่วงนี้ก็มีคำถามเข้ามามากเหมือนกันนะครับในส่วนของผู้สมัครผู้ที่คาดว่าจะสมัครท้องถิ่นผู้ที่คาดว่าจะสมัครนายกอบตก็ดีนายกเทศมนตรีก็ดีนี่นะฮะ
ครับผม ครับ
เขาบอกว่าระเบียบตัวนี้เนี่ยใช้ห้ามกับเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับระเบียบนี้บังคับใช้กับพรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองนะครับตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดสาขาพรรคการเมืองนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเลยนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับสรุปแล้วคือระเบียบนี้เนี่ยออกมาว่าไม่ได้ห้ามผู้สมัครไม่ได้ห้ามสสไม่ได้ห้ามพรรคการเมืองในการช่วยเหลือตามประเพณีเพียงแต่ออกระเบียบมาเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือการให้ตามประเพณี
แล้วก็ในส่วนของตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของการให้โดยเหตุสมควรนะครับก็พบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับวันนี้
ครับ อ๋อครับ ในครั้งหน้า ครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ